มาพบกับช่อง รอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ วันนี้ น้องสมายจะมาร้องเพลงหนูลูกไผ่นะคะ
เพลงละพัน
เพลงละพันค่ะ
<laughs>
เตรียมตัวไปชมได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เป็นสาวขึ้นมาแห่กลมหน้าใส่มือ
แต่ตาแดงถือไว้ค่ะเออ
ที่พอกะเห็ดคือเล่นมือถืออันอยู่หน้าบ้านเล่นเฟซแชทละบ่สนใจการงานจนว่าหนูนั่นบ่ได้กินข้าวเช้าไปโรงเรียน อีแม่พดอยู่น้ำว่าโสดเพิ่นเด้ค่ะ
เต้นทำแม่
อีพ่อ
อ่ะ <laughs> หางเกลืองไหม
เพิ่นว่าโสดที่บ่มีไผ อีหลาเลยงงจ้าเป็นลูกผู้ใดหรือบองไม่ไพ่ให้กำเนิดหนูมา โสดโสดโสดแม่ใครพอจ้าคนในไลน์อีพ่อเพิ่นก็แห้งไห้พอดว่าสดตัวคนในเฟซ หนูปวดหัวคนที่ตัวเธอไงเฟซมันน่าสมเพชบ่หัวหนูเป็นลูกผู้ใด อยากถามปู่ย่าตายายว่าหนูลูกไผ่บอกแน่ใดบ่ ทั้งแม่ทั้งพ่อเพิ่นว่าสดหนูเลยสงสัยขันแม่ซุ้มเจ้าสดแล้วหนูนี่เป็นลูกผู้ใดมันอุกอังใจเอิ้นไม่ไพ่ว่าแม่สนบ่ โสดโสดโสดแม่คอยโพสตัวคนในไลน์อีพ่อเพิ่นก็ให้ให้โพดว่าโสดตัวคนในเฟซ หนูปวดหัวคนขี่ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซมันน่าสมเพชบ่ฮู้ว่าหนูเป็นลูกผู้ใด โสดโสดโสดแม่คอยโพสตัวคนในไลน์อีพ่อเพิ่นก็แห้งให้โพดว่าโสดตัวคนในเฟซ
ว่าจะสิ่งใด
หนูปวดหัวคนขี่ตัวทั้งไลน์ทั้งเฟซมันน่าสมเพชว่าหัวหนูเป็นลูกผู้ใด
จบแล้วค่ะ
บัดนี้เพิ่นยังน่ะก็หมอบเงินให้
มา
เพลงละ1,000นะคะตาแดงมอบให้เป็นรางวัลน้ำใจให้น้องไม้นะคะ โอเคค่ะ น้องไม้ปิดคลิปหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่าหรือยังขอบคุณค่าหรือยังขอบคุณตาแดงหรือยัง
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
หนูก็ขอบคุณตาแดง